ความเคลื่อนไหวล่าสุดของนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เดินทางเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์ก่อนแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับซาอุดิอาระเบีย ล่าสุดได้เก็บตัวที่กาตาร์เป็นวันที่สอง โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ปล่อยรับประทานอาหารเช้าเวลา เก้านาฬิกา หลังจากนั้นได้เรียกซ้อมในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยการซ้อมเป็นการยืดกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นก็ปล่อยนักเตะพัก และเรียกซ้อมอีกทีเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศกาตาร์ ด้านดัชกรทองเหลากองกลางตัวหลักทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่า ตอนนี้สภาพร่างกายของนักกีฬาทุกคนพร้อมขึ้น แต่ยังยอมรับว่าเป็นวันที่สองของการเดินทางอาจมีอาการเหนื่อยล้าบ้าง แต่ยังโชคดีที่สภาพอากาศในกาตาร์ดีมาก
ก็สภาพอากาศก็ร้อนนะครับสภาพอากาศคล้ายๆบ้านเรานะครับแล้วก็โรงแรมก็ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าดีเลยแล้วก็เขาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ทุกนักบอลทุกคนก็รู้สึกสดชื่นครับในวันนี้ที่เราได้พักก่อนคืนหนึ่งก็ทุกคนสดชื่นดีครับ ก็สำหรับทุกคนก็ ผมคิดว่ามันมันมีเวลาสำหรับการเตรียมทีมในในก่อนเจอแมตช์ซาอุทุกคนน่าจะฟิตก่อนแข่งนะครับ
หลังจากนั้นได้เรียกนักเตะตำแหน่งกองหลังและกองกลางเช่น ณัฐพร พันฤทธิ์ รังสรรค์ วิวัฒน์ชัยโชค ชลทิศจันทคาม ธีราทรบุญมาทัน นิเวศศิริวงศ์ มาติวเข้มรูปแบบการเล่น โดยเป็นการเปิดเทปนัดที่ไทยพบกับซาอุในนัดแรก อีกทั้งยังย้ำเรื่องให้นักเตะต้องอ่านเกมให้มากกว่านี้
วันนี้ก็เป็นการเข้าไป เรียนเทคนิคของทีมคู่ต่อสู้ว่าเกมนัดนี้เรา จะ ปิดทางคู่ต่อสู้เข้าทำประตูเราแล้วก็จะเป็นเกมที่เราต้อง จุดบอดเขาด้วยว่าเราจะเข้าบุก ทำประตูเขายังไงก็ ประเมินผลจากแมตช์ที่แล้ว ที่เราเล่นในบ้าน ของของเรา แล้วแมตช์ นั้นมาแก้ไข ในการที่จะไปเยือนบ้านเขาเกมนี้ก็คงจะสนุกแน่นอนครับผม
ส่วนการซ้อมในช่วงเย็นก็จะเป็นการซ้อมรูปแบบการเล่นและเทคนิคต่างๆมากขึ้น การอัครสวเมธรายงานจากเมืองโดฮาประเทศกาตาร์